มากินข้าวมื้อเช้าด้วยกันค่ะ เป็นข้าวผัดกะเพราหมูนะคะทำเองนะคะ กับข้าวทำเองค่ะ เพราะปกติจะชอบทำมากกว่าซื้อนะคะ วันนี้ทำเอง อันนี้เป็นไข่ดาวทอด เอาไว้กินมื้อเที่ยงนะคะ แล้วก็กาแฟค่ะเอาไว้ใส่น้ำแข็งนะคะ เรากินกาแฟเย็นไม่กินกาแฟร้อนนะคะ กับข้าวอ่ะ ถ้าเราทำเองอ่ะ มันจะถูกปากรสชาติมันจะได้ ปากเรามากกว่าเราไปซื้อนะคะ แล้วเราได้กินอยู่ทั้งวัน อยู่กัน 3-4 คนเนี่ย สมควรที่จะทำมากกว่าไปซื้อ ถ้าเรามีเวลานะ เราทำเองดีกว่าค่ะนะคะ อย่างเราเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำกับข้าวนะคะ มื้อเช้าเนี่ย ปกติจะกินกาแฟกับปาท่องโก๋ แต่วันนี้แม่ค้าปาท่องโก๋ไม่ขาย กินกาแฟอย่างเดียวมันก็ไม่อยู่ท้องนะคะเลยหิวข้าวแต่เช้า กาแฟเย็นนะคะ แก้ววันนี้โอ้โห เก็บได้ทนมาก เก็บได้ทนมาก อร่อยมาก รสชาติถูกปากเราเลยค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ เห็นไหมกินแบบไม่เหลือเลย เห็นไหมคะ อร่อย อร่อย แดดร้อนมาก ขนาดตอนเช้าแดดร้อนนะคะ ร้อนมากเลย เห็นไหมคะ นี่คือนอกบ้านนะคะ นอกบ้าน เราไม่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกมันจะมีตลาดนะคะ ถ้าอยู่ตรงนี้มันไม่เห็น เพราะว่าเขาไปขายของ บ้านหลังนั้นเขาไปขายของนะคะ เดินเข้าไปในบ้านเดี๋ยวพาไปดูกับข้าวมื้อเช้านะคะ กับข้าวมื้อเช้าที่เราทำไว้นะคะ มีผัดกะเพราหมูนะคะ แกงส้มมะละกอปลาค่ะ แล้วก็ไข่ดาวทอดนะคะ มีน้ำปลาพริกค่ะ กับข้าวมื้อเช้าแค่นี้ก็3คนก็โอเคอยู่นะ พูดถึง กินได้อีกมื้อเที่ยงอีก1มื้อนะคะ กับข้าวอ่ะ เนี่ย อันนี้เราทำเองเห็นไหมมันจะน่ากินมากกว่าไปซื้อก็ได้นิดเดียว 30-40 บาทนะได้กับนิดนึง แต่เราไม่ว่าเขาหรอก เพราะไอ้ข้าวของมันแพงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปนอกบ้านนะคะ เดินไปออกนอกบ้านหน่อย มันคลิปนี้มันไม่มีอะไรมาก ออกไปถ่ายข้างนอกก็แดดร้อน แดดเปรี้ยงเลยค่ะ อยู่ในนี้ยังดูไม่ออกว่ามีแดดนะคะ แต่ถ้าออกไปข้างนอกโอ้โหแดดร้อนมากนะคะ ข้างหลังพี่เป็นร้านเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้าด้วย บ๊ายบายค่ะ